แต่ถ้าคุณต้องการที่จะทราบว่าข้อมูลที่คุณสำรองนั้นเป็นข้อมูลของบริษัทอะไร และสำรองไว้เมื่อไหร่ คุณสามารถใช้เมนูตรวจสอบได้นะคะ โดยคลิกที่เมนูอื่นๆ ข้อที่หนึ่ง จัดการแฟ้มข้อมูล แล้วเลือกข้อที่ห้าค่ะ ตรวจรายละเอียดของแผ่น เสร็จแล้วเราคลิกที่ปุ่ม Browse นะคะ ปุ่มจุดสามจุด เมื่อสักครู่นี้เราสำรองลงที่ไดรฟ์ E ค่ะ เราเลือกไดรฟ์ E แล้วก็ชื่อแฟ้มว่า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า ห้า แปด จุด ห้า เราคลิกตกลง เสร็จแล้วคลิกตกลงด้านล่างอีกหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะเช็คให้ได้ค่ะว่าเป็นการสำรองข้อมูลของบริษัท Express Software Group จำกัด วันที่สำรองค่ะ วันที่หนึ่ง เดือนเก้า ปี สองพันสิบห้า เวลาที่สำรองนะคะ โปรแกรมก็จะตรวจ ลักษณะแบบนี้ให้เลย ถ้าเราโอเคแล้วเราสามารถกดยกเลิก โปรแกรมจะออกจากหน้าจอให้ค่ะ